สายบัวผัดเต้าเจี้ยวทำง่ายอร่อยมากแถมแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร สายบัวผัดเต้าเจี้ยวบอกได้เลยว่าตัวเองไม่เคยกินเมนูนี้แม่บ้านที่ออฟฟิศแนะนำบอกว่าอร่อยมากเลยต้องลองทำดูครับผมอ่ะวัตถุดิบของเรานะมีนี่เลยสายบัวพริกขี้หนูกระเทียมไทยเต้าเจี้ยวแล้วก็ผงปรุงรสแบรนด์เชฟบุ๊กแค่นี้เองทำง่ายมากๆเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน อันดับแรกนะครับผมก็เริ่มจากเอาพริกกับกระเทียมเนี่ยมาปั่นก่อน วันนี้ใช้ที่สับมือมันง่ายดิถ้าเกิดพริกมันไม่ต้องเยอะก็ได้นะอันนี้เยอะไปหน่อยมันไม่ได้กินเผ็ดพี่มันอารมณ์เหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงอ่ะก็คือพริกกับกระเทียมให้มันพอหอมๆแล้วก็ดึง แป๊บเดียวละเอียดแล้ว ตรงนี้ ง่ายๆแล้วตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราผมเตรียมจานใหญ่ๆไว้นิดนึงมันจะต้องผัดเร็วๆเราเตรียมอ่างผสมใหญ่ๆไว้หน่อยอันนี้ ใส่บัวลงไปแบบนี้นะครับถ้าใครชอบมีน้ำเติมน้ำลงไปเล็กน้อยได้ไม่ต้องใช้น้ำซุปก็ได้เพราะใช้ผงปรุงรสมันก็แทนน้ำซุปอยู่แล้ว นะครับแล้วก็พริกกับกระเทียมลงไปเลย อันนี้ผมผัดแบบไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะอารมณ์ผักบุ้งไฟแดงเลยนะแต่ใครอยากจะเพิ่มเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้แล้วก็ปรุงรสนะครับก็จะมีนี่เลยผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดนะครับตัวนี้รสชาติกลมกล่อมนะไม่ได้เค็มอย่างเดียวเพราะฉะนั้นใช้ง่ายเลยใส่ประมาณสัก1ช้อนชาแบบนี้พอเพราะเดี๋ยวมีเต้าเจี้ยวอีกเดี๋ยวมันเค็มไป นะครับถ้าใครชอบหวานเติมหวานนิดนึงได้แต่ว่าในผงปรุงรสของผมมันจะมีหวานอ่อนๆอยู่แล้วก็ถ้าเกิดมันทำผัดแบบนี้ผมว่ามันโอเคแล้วไม่ต้องไปเติมน้ำตาลเพราะเราไม่ได้กินหวานจัดมันจะเป็นหวานที่ได้มาจากสายบัวโอเคต่อมา เต้าเจี้ยวครับเต้าเจี้ยวก็เต็มที่หน่อยเนาะสัก1ช้อนโต๊ะเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบหลักใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวเยอะไป แบบนี้ นะครับใส่ทั้งหมดนี้รวมกันไว้แล้วเดี๋ยวผมจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยเพื่อให้มันผัดได้ง่ายขึ้น น้ำเปล่าไม่ต้องเยอะเพราะเดี๋ยวสายบัวมันจะออกน้ำน้ำเปล่าเนี่ยประมาณสัก1หรือ2ช้อนโต๊ะก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องเยอะแบบนี้ตอนนี้กระทะผมวอร์มกระทะไว้ก่อนหน้านี้เพื่อให้ร้อนจัดๆผัดสายบัวกระทะร้อนจัดๆเหมือนผัดผักบุ้งเลยครับน้ำมันสัก1ช้อนโต๊ะก็พอนะครับให้มันพอมีความหอม หลังจากนั้นระวังนิดนึงนะมันอาจจะกระเด็นนะครับเวลาจะเทของอะไรก็ตามที่มันร้อนๆอย่างเงี้ยหาภาชนะที่ถนัดมือแล้วเวลาเทน่ะเอียงกระทะขึ้นนิดนึงให้มันไปข้างหน้าอย่าให้มันกลับมาหาเรานึกไว้ออกไหมครับมันจะอันตรายนะแต่ระวังนะถ้าข้างหน้ามีคนอยู่แต่กล้องระวังด้วยนะครับผมอ่ะร้อนจะจัดแบบนี้ลงครับ เป็นไง เรียบร้อย ผัดสักนิดนึงครับต้องไฟแรงครับเพราะว่าสายบัวเนี่ยถ้ามันเหี่ยวมันไม่กรอบมันจะไม่อร่อยนะเพราะเราจะฝัดไฟแรงแล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่สุกครับเพราะสายบัวกินดิบได้อยู่แล้วเรากินกับส้มตำอยู่แล้วเนาะง่ายๆเนี่ยครับแป๊บหนึ่งน้ำสายบัวเริ่มออกแล้ว หนึ่งอึดใจ เสร็จแล้วได้กลิ่นหอมๆดูแล้วแบบนี้เริ่มสุกจบถ้าใครชอบนิ่มๆผัดนานหน่อยยิ่งผัดไปเรื่อยๆจะยิ่งน้ำออกไม่ใช่ยิ่งแห้งถ้าอยากได้แห้งๆผัดแป๊บเดียวพอตรงนี้ผมปิดไฟแล้วครับเรียบร้อยสายบัวผัดเต้าเจี้ยว ใครไม่เคยลองบอกเลยว่าเด็ดนะเอาไปลองได้เลย ร้านอาหารเอาไปลงได้นะครับไม่ห่วงนะไม่ห่วงสูตร ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยผมเป็นคนไม่ห่วงสูตรแล้วผมเน้นอาหารทำง่ายครับ นี่ดูความน่ากินซะก่อน นี่แหละครับผมสายบัวผัดเต้าเจี้ยวโหนี่ร้านข้าวต้มกุ้ยน่ามีนะ เมนูนี้นะน่าลงนะร้านข้าวแกงก็น่าเสริมนะเสร็จแล้วครับสายบัวผัดเต้าเจี้ยวทำง่ายมากๆยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาได้เลยนะครับผมเชฟบุ๊กจะมีเมนูอาหารที่ทำง่ายๆที่คุณดูแล้วทำได้จริงมาฝากกันแบบสม่ำเสมอแน่นอนนะครับ
ผงปรุงรสแบรนด์เชฟบุ๊กทำเมนูไหนก็อร่อยจะเป็นต้มจืดผักใส่แกงนะครับผมหรือว่าจะเอาไปหมักเนื้อสัตว์ก็ได้อร่อยแน่นอนใส่ข้าวผัดก็ยังอร่อยเลยทอดไข่เจียวก็ปรุงแค่ผงปรุงรสก็อร่อยเลยนะครับผมแต่ต้องบอกว่าความพิเศษของผงปรุงรสของเรานั่นก็คือไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดแล้วรองปลอดภัยแน่นอนมีอย.ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยคุณจะปรุงอาหารให้อร่อยได้ง่าย ๆ ขึ้นถ้ามีผงปรุงรสตาเชฟบุ๊คครับและใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Line แอดเชฟบุ๊กนะครับมีตัวแอดนำหน้าและก็เชฟบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ 083-998-8365 ครับ